โอ้เบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นมาพ้ออันน้องๆเพิ่นขายเครื่องน้ำ
ขายหยังเนาะ
แคมทางอ๋อขายขาย
กุ้งและไข่มดแดง
ขายกุ้งขายไข่มดแดงอ๋ออันนี้ขายแคมทางพี่น้องเลยโอ้ขายหมูแดงโอ้
นี่ยังเป็นกระปายอยู่เนาะ
เป็นมกก่อนนี่ ยังเป็นข้าวปลายยังบ่ใหญ่เนาะ
อืม
อันนี้ก็คือกันบ่ลูก
กุ้ง
อันนี้กุ้งกุ้งอะ
กุ้งแบบไหน
ลูกซื้อมาบ่กุ้งนี่หรือว่าอะไร
ไปสอน
ไปสอนเอาสอนแถวใดลูกบักไหนบ่
อืม
อ๋อ
กุ้ง
ขายกุ้งขายกุ้ง
ขายกุ้ง กุ้ง กุ้งโดย
โดย
ถามว่า
มกมกเท่าใด
หกสิบ
ฮะ
มกมกสี่พัน
หกสิบ
สิบพันลงมาเบิ่งดูลงมาเบิ่งไงไปยังถอด
ขายกุ้งแคมทาง
เอาสบู่
เอาสิวิ่งสอนเอา
ยังถอด
หมูแดงเออลงมาลงมาลง
บ่
ลงมาเลือกเอาลงมาเลือกเอาโอ้ว่าพี่น้องเพิ่นมาทางบ้านไหนเด้นี่
มาเบิ่งนะ
มาตา
บุญลงน้อย
บุญตรงน้อย
โอ้โอ้กุ้งตัวใหญ่อยู่เนาะ
อืม
ได้ไข่หมูแดงมาบนถนัดบ่
ตัวตัวตัว
อืม
นี่ยังใหม่อยู่นี่
ได้กุ้งนะเบิ่ง
นี่เด้เนี่ยตัวใหญ่ๆเลย
ไม่
เท่าไรไข่หมูแดง
สิบพัน
ด้วยครับ
อืม
หกสิบพัน
ไม่ใช่เล็กบ่แหละ แม่นอันนี้ก็เก่า
คันไปคันมาอยู่
อืมงามอยู่เด้อกุ้งเพิ่นน่ะ
ไม่เงินทอนหรือบ่วะให้เอาที่เป็นไงเฮ้ยเลือกให้แน่เลือก
ดิ
เอาแม่กุ้งนี่กุ้งกุ้ง
กุ้ง เอาใส่ถุงยางแม่
กุ้งเอาไหม
ไข่หมูแดงนะ
ข้าวหมูแดงก็หมูใหญ่เนาะ
นี่เอาตัวนี้เสียนี่ เออเอามุกให้แน่
เออ เออสิ
เอาใส่คนละมกเด้อ
ซื้ออันกุ้งเมื่อโอ้รถมาอีกเด้อพี่น้อง
ได้ขายเนาะ โอ้หลายเลยเอามุกมุกใหญ่หนึ่ง
เออ
หาตัวนี้แดง
อันทางน้องๆเพิ่นออกมาขายอยู่แคมทางเนาะทางเข้าหมู่บ้านที่เฮาสิเข้าไปแหละ
มันคือไม้ใหม่ๆนะ
อืมเฮาสิเข้าไปนำหมู่บ้านนี่แล้วก็ได้แวะเข้ามาเห็นน้องเพิ่นขายอยู่นี่เอา
ไข่หมูแดงมันก็หมุนพวก
พอกินได้ยังไง
นะพวกสิเอาก่อนเอากุ้งเออซื้อกุ้งซอยน้องเพิ่นก่อน
ถั่ว ถั่วกินเทพได้นี่
ขายเบิ่งตัวใดมันยังใหม่ๆสดๆเลย
โหลงก่อน
มันยังใหม่ๆอยู่บ่
ถั่วกล้วยเนาะ ยังไม่บ่ว่ามื้อเช้านี่บ่ลูก
อืม
อืมมื้อเช้านี่ยังไง
ไปสอดเอาดีบ่
ขายบ่
อืม
อืมเอาสวิงนี่บ่ไปสอดน่ะ
ทางน้องสอนเองเลยก็ไปนะน้องไปนะ
กับอันนั้น
หอยหอยหอยหาได้บ่ลูกหอยนี่
ได้
คือ
หางมเมา
อ๋อ
โอ
หอยอันซีรีเห็นไหมขายขายได้ได้หอยนะ
้
ทง
มกสิบ
ถุงนี่สิถุงใหญ่บ่
น้อย
อ๋อมัน
ถ้าออกครัวก็เช้า
โอ้
เอาเอา
ออกครัว
เอาหัวมันออกก่อนนะ
ออกแต่กาบ
กะ
เอากาบออกเอาเป็นหัวเลยนะ
อืม
สาวพัน
สองสามพัน
หาเต็มถุงบ่
บ่หน่อยนึง
น้อยนึง
ตกกันลุกแล้ว
<laughs> เอามันกะอิ่มบ่เลย
ทางน้องบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
อืม
ขายเบิ่งอยู่ถุงไทยขายเบิ่งถุงนี้ขอชอบ
บ่ได้เรียนบ่ อืม เออทางน้องเพิ่นบ่ได้เรียนเนาะนึกว่ามื้อเป็นมื้อวันอาทิตย์นึกว่าน้องหยุดให้น้องเข้าโรงเรียน
โอ้งามอยู่ในกุ้งไงมัน
อืมจะซอยอยู่เนาะ
มันตายเนาะ
มีแนวอีกโอ้ยกุ้งกระตุกใหญ่ใหญ่
อืม กุ้งใหญ่นะ
ขัวกินนี่โอ้ยเนาะ
น้องบ่ได้เข้าโรงเรียนติ
อืม
อ๋อ
อืมเฮ็ดเอ้าห้องปอหยังนี่เดี๋ยวบ่ได้เข้าเลยบ่
มาเขา เย็น
บ่ได้เข้า
ออกเข้าห้องหาแล้วออก
โอ้
ขอบ่หาแล้วบ่ได้อยากเรียนต่อบ่ลูกด้วยน่ะ
ออก แต่ยังจะออกสาเหตุที่ออก
เรียนมันไกล
โรงเรียนไกล
โรงเรียนไกลโอ้โรงเรียนอยู่พุ่นบ่
โอ้โรงเรียนไกล
อ๋อเดี๋ยวอันอันนี้เอาเอาตัวตัวใดวะเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้ให้ลุงนะอะใส่ถุงให้ลุงนะ
หึ ไปส่งลูก
อืม
คือว่าเฮ็ดเองเบิดบ่หรือว่าจังได๋ทางน้องเฮ็ดเองเบิดเลยบ่เนี่ยหรือว่าแม่
เขาเฮ็ดให้
ฮะแม่บ่
เขา อืม
แต่ว่าทางเจ้านี่ไปสอน
ครอบครัวน้อง อืมครอบครัวน้องมีจักคนซะ
มี เจ็ดแปดคน
โอ้เจ็ดแปดคน
โอ้ น้องเป็นคนบ้านไหน
มันเป็นน้อยเออมันเป็นใหญ่
อ่าโดยแน่ทางลุงว่าสิเข้าไปบ้านเจ้าอยู่
เป็นใหญ่เนาะ แต่ว่าสามคนนี่เป็นเป็นน้อง
เลยว่า เป็นน้อง
บ่ได้เป็น
ฮะ
บ่ได้เป็น
เป็นหมู่เดียวกัน
อืม
หมู่ยังคือว่าผู้ใหญ่ผู้น้อย
เอ่อมานำกัน เอ่อเอาไปว่า
บ่แม่นเป็นลูกอันนั้นลูกเพิ่นเป็นคนบ้านลูกยาง
ป้าลูกลุง
โอ้เพิ่นมานำ
เพิ่นมาขาย
อืมเพิ่นมาพี่เพิ่นมาอยู่นาเพิ่นอยู่พี่
โอ้
อื
นาใกล้กัน
ม คือว่าอันน้องนี่ไปไปหาเองเด้อนี่นะ
นี่
โอ้แต่แต่แต่ละมื้อต้องออกมาขายอยู่นี่บ่
มื้อใดน้องมาขายนี่หรือว่ามาทุกมื้อบ่หรือว่าจังได
มาคุมื้อบ่
ก็บ่มือใดๆก็มามือใดบ่ได้ก็บ่ได้มา
โอ้มื้อใดมีของมาขาย
อ๋อ
ไข่มดแดง
ก็ทางนอกก็มาเนาะ
อ๋อ แบบว่ามื้อใด มีของก็ออกมาขาย
อืม
คำมื้อใดหาบ่ได้ก็บ่ได้มาขาย
อืม
ก็เอาเอาเอาปกติน่ะมีท่อกุ้งบ่แต่เก่าออกมาน่ะ
ผักแต่ละหม้อน่ะบ่ได้อด
ติ
ท้องเขียดท้องตักแตนท้องหยังขบบดอยู่ในนี่ลูก
ขายอยู่นี่บ่แม่
โอ้ยมาคือบ่พอจักเทื่อซะ
เอ้ย มันจะมาน่ะ
เขาบ่ได้มาขายมัน
ประมาณเจ็ดโมงแปดโมง
แปดแปดโมงซ้ำ
โอ้ซำนี้เขาเจ้าอย่างเมื่อเลยเนาะ
ตอนเช้านี่น่ะเมื่อหมดแล้ว
โอ้
ถือว่าทางน้องเพิ่น
มาแต่เช้าลูก
มายังมาสวยว่าคือ
โอ้ยมีแต มีตักเตนอีกเนาะเฮามาอยากอยู่แล้วแต่มันบ่พอนะ
อันนี้นะเล็กน้อยชุมนี้นะเผื่อเขาขึ้นมาแต่สอนกุ้งเผื่อเขาขึ้นมาลูกเอ้ย
อือฮึ อืมอันนี้
โอ
สบาย
เพราะว่าเอาตอนเช้าเนาะ
้
อืม
อืม
อันนี้นอกลงแต่เช้าๆพุ่นบ่จังได้นี่นะ
อือฮึ
เอาเอาเอาสวิงเข้าไปสอดนี่เลย
ไปหกโมง
โอ้แต่หกโมง
เอาแยงบ่หรือว่าสวิง
สวิง
โอ้
ตอนยามมื้อเช้านะ
เก่งดิ
บ่จักตักแตนบ่จักเขียดน้อยบ่จักเขียดหมู่และชาแม่ผู้อยู่ในนี่นะลูกเอ้ย
โอ
ครบเนาะครบเบิดเนาะ
้โดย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 โอ้ยหามาบ่ทันพี่น้องเอ้ยซั่นเนี่ยแม่นได้กินของแซ่บ
ขอบด
เด้อ
เนาะอันนี้ก็แซ่บอยู่ได้กุ้งนี่เนาะ
นี่ก็แซ่บคือกันเด้นี่แซ่บเลย
อ่าถือว่าแซ่บอยู่
เทิงแมงยุงโจะยังเยะมีเบิด้
โอ มีครบมันซั่นจ้ะ
ยามมื้อเช้านะ
กระเป๋ากระป๋อม
กระป๋อมก็มี
อืม
ป้อมก็มี
อื้อหือ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะเฮาสิเวเข้ามา แถวนี้แหละ มาเวมาเอาอัน ตะกะแตนหรือว่ากระป๋อมเนาะกระป๋อมเขาบ่ได้บ่ได้กินแต่หึงไงได้
อยากโดนไง
เนาะ อยากแล้วเนาะ
กำโลกมาแต่ทางใด
<laughs> กระป๋อมอยากแต่หึงไงได้อ๋อมาแต่ทั้ง
อืม
นี่ซีโน่นี่มาที่นะที่บ้านนี่แหละบ้านโคกนี่แหละ
เออ
เออแม่เขามาบาสิเข้าไปทั้งในบ้านเขาแหละ แม่ก็มาเห็นนั่นน้องขายกุ้งที่นี่
ชื่อซอยเนาะ
อืมซื้อซอยน้องหมดก่อนห่อห่อละสิบ ห่อละสิบบ่ลูก อืมอ่าลุงให้ บ่ต้องทอดเนาะ อ่าลุงให้สามพันเด้อๆกินขนมเด้อลูกเด้อ ถือว่าเขาให้น้ำใจคนขยันเนาะ
ชื่อหยังนี่ชื่อหยังแต่ละคนนี่ขอถามชื่อหนึ่งวะ
เออบอกนะ
สิเนย
เนย
ชื่อเนย
ปู
เนยกับหยังก็พูดได้ทางหลังชื่อหยัง
สิเนยนี่สิปู
เจ้าเลยค่ะ
อ้อย
อ๋อเจ้าปีลูก
ชื่ออ้อยอ๋อ
สอง
ฟู
ลูกมีสิบสองปีแล้วคนนี้เลยลูก
อ้อยสิบสองปีเนยเท่าไหร่
เก้าปีโรงเรียนปอใดลูก
เก้าปี
ปสามแล้ว
ปสาม
อ๋อผู้นั่นเด้ ปสี่เอื้อกับน้องบ่ หมู่เดียวกันเจ้าชื่อหยังลูก
อ๋อหมู่เดียวกันเนาะ
อ๋อเจ้าปีแหละ
สิบปี
เฮียนเฮียนปอเดียวกันบ่
อันนี้ปสี่
อันนี้ปสี่
อืม
ถือว่าน้องนี่ออกออกเฮียนแล้วเนาะ
อืม
อยากบ่อยากเฮียนต่อบ่หรือว่าไง
ได้เรียนอยู่บ่
บ่
อ๋อแบบว่าออกมาหาอยู่หากินซอยครอบซอยครัวสิบ่
อ๋อ
อืม
อืมแต่ละมื้อนี่ต้องให้ได้เงินหมดหรือว่าใดๆต้องไปหา
อืม
ก็บ่ พอได้กินแต่ละมื้อ
อ๋อ ครอบครัวน้องเห็นให้เห็นหน้าอยู่บ่
อือ
มีเนาะ แต่ว่า
กุมอยู่กุมกินอยู่ว่าอยู่กับคนในครอบครัวเจ้า
มีอยู่
พ่อแม่ก็แบบว่าพ่อแม่ก็ไปหาซอยกันบ่หรือว่ามีแต่น้องมาหาแบบนี้นะ
อืม
ไปหาซอยกันเลี้ยงหมูเลี้ยงควาย
อ๋
เลี้ยงงัว
โอ
อ้ จ้าจ้าจ้าอืมถือว่าเป็นเด็กขยันเนาะอ่ะลุงให้กินขนมเด้อเด้อ อ่ะเอาเอาแบบนี้บ่ลูกนบเอาลูกเอ
เอาเอาเงินไปเลยเออนั่นน่ะ
อ จื้อไว้บัดผู้ใหญ่เอาให้ลูกต้องนบเอาเด้อลูกเด้อ โดยลูกเขาโรงเรียนนะต้องคือขอบใจแบบนี้เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวต้องลงมือขอบใจละลายๆจ้ะ
อ่าอ่าลูกอ่ะอ่า มาผู้นั่นมา เอาปิ่นมาลูกอ่ะ
อืมเอาเอาเงินเอาเนี่ยเอาเงินเลย
เออต้องนบเอาเด้อลูกเด้อ
เลย
อ่าต้อง ซอยกันมาขายแบบนี้เด้อ
อืม
ถือว่าเทื่อหน้าลูกกลับไปหาซอยกัน เนาะไปหาแต่ก็มานั่งขายที่ ซอยพ่อซอยแม่เนาะ ตั้งใจเฮียนมื้อนี้วันอาทิตย์เป็นบ่ อ่าบ่ได้เฮียน เนาะ
มื้อนี่ก็เข้าโรงเรียนได้เนาะ
มีเขาเฮียนเนี่ยเนาะ
ลุงใหญ่ อ๋อ
คิดว่าสิขายเบิดบ่มื้อนี้นะ
อ๋อ
มาปกติเบิดบ่
เบิดบ่ โอ้เบิดเพราะว่าทางอื่นเพิ่นก็ฮู้แล้วว่าอยู่แถวนี้มีแนวกินแบบนี้นะเพิ่นก็มาก็เลยมาแวะเอาแบบนี้เนาะ
เบิดเนาะ ก็เลยมาแวะมาหา โดย โดย
อืมเพิ่นมาแบบนี้ก็คือว่าอันนี้ก็ แม่นเนาะเจ้าเดียวแม่นบ่
บ่คนละเจ้ากัน
แม่นยังอันนี้นะ
ของไผฉัน
กุ้งบ่
ของคนนี้
ของผู้นี้อีก กุ้งคือกันนี่บ่
อืม
เอาบัตรบัตรของเจ้าด้วยนะ
เป็นเลย
บ่อ๋อของนางมาแล้ว
ของเจ้าเบิดแล้ว ว้ายเจ้าคือจะขายดีกู
คือขายมานแท้ไหม <laughs> คือขายมานกูฮะ
ฮะ
ไล
ของเจ้าลาย
โอ้เจ้าเห็ดลายกูว่ะ <laughs> เออ
ของเจ้าเฮ็ดลายกูอ่ะโอ้แปลว่าอัน เฮากะที่ว่าเฮาสิขายเอานี่มันก็บ่ได้เพราะว่าทางมันเป็นขี้ดินเนาะ
โดยกี่ดินที่เขา
ก็เลยว่ามีแต่ว่าเฮามาเลือกเบิ่งหั้นนะ
เขาเลือกเขาเองเขาซื้อ
โดย
โอ้เจ้ากับกุ้งคือกันบ่ลูก อื
อ๋อ
กุ้งมักน้ำเต้า
ม หมักอำเต้า หม่ำเต้าหมายหมายว่าหมายความว่าจังไดหม่ำเต้า
มันเต้าแบบไดน่ะ มักมักน้ำมันบ่มักน้ำมักเต้าบ่
นั่นแหละ
โอ
อ่าที่ว่าอ่อนๆกินได้กับ้เจลน่ะบ่
อืม
โอ
เป็นหนึ่งกิน้กับแจ่ว
โหไปหนึ่งกินกับเจลอืมคือว่านี่ก็ตะ ก็ห้องว่าตลาดตลาดนัดแม่นบ่ผม
<laughs>
เขาเอามาขายหลายก็
ถ้าขายเบิดเด้อข้างนอกเฮ็ดได้เอาเมื่อบ่
เอามือ
โอ้ที่ว่าเคยมาขายเดี๋ยวขายเบิดเอาเมื่อมีบ่
อืม
มี
โอ้ก็เคยเอาเมื่ออยู่เนาะ เอาเมื่อให้ได้มาคั่วกินเอง
คั่วกิน
อืมขวไว้
แล้วก็คั่วเอาเมียนแล้วเอาไปขายต่อ
อ๋อ
อ๋อเฮาขวเมียมันก็บ่เน่าเนาะ
อ๋อเลย ถือว่าเป็นเด็ก
บ่บ่เป็นหยัง
ที่ว่าสุดยอดเนาะไงยกยกโป้แล้วให้ได้แบบนี้
อืม แม่นแม่นแม่นถือว่าในการ
ขนาดเด็กจำนี้ยังหาเงินหาคำเนาะเนาะ
แม่นยังว่าหาเงินหาคำได้เนาะ
โดยโดย
อืมสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ชื่นชม
ทั้งน้องเพิ่นก็เก่ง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 ถือว่ายังบ่หลายอ่ะทั้ง
อ่า
ลุงก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
อ่าสู้ๆเด้
สู้ๆสู้ลูกเฮ็ดทำดีมีต่อไปเนาะ
อ โดย
อ่าเก่งๆถือว่าซอยกัน ซอยกันมาขายแบบนี้ จะหน่อยก็เบิดแหละเนาะ
ถือว่าหาแต่น้อยขยันแต่น้อยที่บัดใหญ่ให้สิเก่งเด้อลุงใหญ่เนาะ
แม่น อืมถือว่าเขา
หาเงินคือสิเก่งหาเงินคือสิเป็น
ฮู้จักทำมาหากิน
โดยโดย
เนาะ ถึงว่าบ่ได้ต้องเพิ่นบ่ได้เรียนนะ ก็ถือว่าสุดยอดพี่น้องเลยเนาะ อ่าอ่ะลุงสิได้เข้าไปทั้งหมู่บ้านเด้อนี่เด้อ
อ่า
นะขายมันมาเนาะเดี๋ยวมื้อใหม่ลุงสิเข้ามาชื่อซอยอีกเนาะ
อ่าสบายดีน้องสบายดีสบายดีอยู่
โดยอ่าสบายดีเด้อลูกเด้ออ่าสบายดีสบายดีใจขอบใจลูก
โดยเอ้ยท่านน่ะลูก
อืมเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้เข้ามาอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ทางเข้าทางหมู่บ้านเพิ่นลุงใหญ่ก็ได้ผ่านเข้ามากับบ่าวสีทองเพิ่น ก็มาพ้อทางน้องๆเพิ่นได้ขายกุ้งถือว่าสุดยอดเลยเพิ่นก็ หาทำมาหากินเนี่ยเนาะเพิ่นก็ได้ขายกุ้งนี่ลุงใหญ่ก็ได้อุดหนุนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ บ่มีเนาะเฮาก็อยากซอยน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยนะเฮาก็สิได้เดินทางเข้าไปทางหมู่บ้านของน้องเพิ่นผู้ใดพี่น้องเนาะอ่าไปติดตามกันดิพี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อนี้ก็ ลุงใหญ่ก็ได้เดินทางเข้ามา กะไกลพอสมควรและก็หมู่บ้านนี่ทางเฮาก็บ่ได้เคยเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ทางเข้าเนาะ อ่าสุดท้ายนี่ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปของลุงใหญ่ลงไว้เพียงส่ำนี้สะก่อนเนาะพี่น้องเนาะขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงพบแต่ความสุขความเจริญปีใหม่นี้ขอให้พ้อแต่สิ่งดีๆพ้อแต่สิ่งใหม่ๆเนาะสิ่งใดบ่ดีก็ให้ปล่อยไปกับปีเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ขอให้มีโชคมีชัยสร้างลูกปุกขึ้นให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้ด้วยเบิดจุคู่จุคนอ่าขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง